สวัสดีครับวันนี้เรามีเรื่องราวของเจ้าหน้าที่นะครับที่เป็นตำรวจได้เสียชีวิตคาบ้านพักในแฟลตตำรวจเลยนะครับเนื่องจากติดเชื้อไวรัสโควิดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจยศร้อยโทเสียชีวิตในแฟลตตำรวจย่านถนอมมิตรเขตบางเขนกรุงเทพมหานครระหว่างกักตัวเพราะใกล้ชิดกับกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เรียกได้ว่าสถานการณ์โควิด -19 สร้างความหวาดกลัวให้แก่ประชาชนเป็นอย่างมากเพราะตอนนี้มีผู้ป่วยและเสียชีวิตต่อวันนั้นพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆจนน่าตกใจสืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด นั้นล่าสุดช่วงค่ำวันนี้ 26 เมษายน 2564 เจ้าหน้าที่ตำรวจยศร้อยโทเสียชีวิตในแฟลตตำรวจย่านถนอมมิตรเขตบางเขนกรุงเทพมหานครนะครับระหว่างการกักตัวเพราะใกล้ชิดกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงในการเสียชีวิตและไม่ทราบว่าผู้ตายติดเชื้อโควิดหรือไม่มูลนิธิกตัญญูประสานเจ้าหน้าที่เฉพาะทางเข้าเก็บศพแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามทางเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับที่เพิ่งเป็นร้อยตำรวจโทแล้วก็ได้เสียชีวิตคาแฟลตเลยนะครับขณะกักตัวอยู่นะครับ